สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยากฟ้อนอ้อมเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องว่าอีหยังน้องว่าอีหยังหลังจากวันนั้นที่ถ่ายเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนดู ยังอยู่เด้อจ้ายังอยู่มันอยู่ในสวนเฮาเนาะผู้ใดสิมาเอาเนาะจ้าเนาะอยู่ในสวนเรายังอยู่ค่ะยังอยู่ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเฮ็ดจั่งใดข้อยสิเก็บได้บาดเอ้าคันว่าเพิ่นบ่ให้เห็นมีดเห็นใดข้อยสิเฮ็ดแบบใดพี่น้องบาดนี้เจ้าว่าเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อสิเก็บเห็ดบาดนี้ข้อยสิเก็บเห็ดคันเพิ่นว่าบ่ให้เห็นมีดแล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยจั่งสิเอาได้หมู่เจ้าว่าเอ้าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องจะทำยังไงถึงจะเก็บได้คันบ่ให้เอามีดจิ้มอ่ะพี่น้องอุ๊ยหาหม้องนั่งตัวบาดหาหม้องนั่งเด้อบาดพี่น้องเอามันถอนขึ้นได้บ่คันบ่เอามีดจิ้มมันก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องบ่ให้ข้อยเอามีดจิ้มบ่ให้เห็นมีดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จะทำยังไงข้อยสินั่งหันหลังให้พวกเจ้าตินั่นมันก็ได้จั่งซี้แหล้วน่ะเห็นบ่มันได้จั่งซี้แหล้วพี่น้องอืมมันดึงบ่ขึ้นน่ะอืมมันได้ส่ำนี้แหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวข้อยสิถอนให้พี่น้องเบิ่งบ่หลายอันดอกสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนี่ยมันได้จั่งซี้ไหมพี่น้องโอ๊ยมันหักหมดแล้วแหมสะออนนำข่อยบ่จ้าพี่น้องสะออนบ่สะออนบ่มีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องมึงนี่มีแต่ดอกงามๆสะออนนำข่อยบ่นี่สะออนบ่มันเกิดอยู่สวนเฮาเนาะจ้ะอยู่ข้างคอกงัวเนาะพาย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันถือกล้องมันก็สิเวียนหัวแน่เนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อเวียนหัวแน่เนาะจ้าเนาะ <coughs> คันสิรอให้บานกว่านี้คือสิบ่ได้ดอกเดี๋ยวหมู่สิเอาไปกินหมดก่อนพี่น้องเพื่อนจะเอาไปกินหมดก่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้องย่างเบิ่งพี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นบ่เห็นบ่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อเวียนหัวเนี่ยเนาะจ้าเนาะขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพื่อนๆทุกคนเห็นบ่จ้ามันขึ้นอยู่สวนเฮาเนาะมันขึ้นอยู่ในสวนเราเนาะจ้าพี่น้องเนาะปุ่นอยู่ใต้ป่าใต้ดงพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่มันสิขึ้นประจำมันเคยขึ้นมันก็สิขึ้นเนาะจ้าเนาะขึ้นประจำเลยเห็นบ่สะออนบ่พี่น้องหมู่เจ้าสะออนนำข่อยบ่มีแต่ดอกเห็ดเด้นี่ดอกเห็ดกำลังตุ่มๆกำลังงามๆพี่น้องหายากเด้อพี่น้องเห็ดปวกนี่หายากยากแล้วก็โปรตีนสูงมากหมอเพิ่นว่าโปรตีนสูงมากพี่น้องเห็นบ่ดอกเห็ดเด้นี่ดอกเห็ดดอกเห็ดเห็นบ่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ วิตามิน วิตามินดีเลิศเพิ่นว่าเนาะหมอเพิ่นว่าเนาะ มันขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ไปปรุงแต่งไปเฮ็ดอีหยัง บ่ได้ไปใส่ปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแต่ดอกเห็ดนี่นะนะ พี่น้องเบิ่งเด้ออันหมู่นี้ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ อันบ่ใหญ่นี่เฮาก็สิปิดไว้ซะก่อน หรือว่าสิเอาหมดเอาหมดแล้วเนาะบ่ซั้นหมู่สิ มาเอาไปกินมื้อหลัง <laughs> เอาหมดแล้วพี่น้องเนาะเอาหมดจ้ะ เอาหมดเนาะ เอาหมดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน้องสะออนบ่พี่น้องเห็นไหม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยคนละสะออนหลายยังวะพี่น้อง มันขึ้นตามธรรมชาติเด้นี่ มันขึ้นเดมันขึ้นเองของมันเนาะจ้าเนาะ โดยที่ว่าเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้มาปรุงแต่งอีหยังมันเนาะจ้ะ บ่ได้มาปลูกบ่ได้มาเฮ็ดหยังมันเนาะมันขึ้นตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า เก็บก่อนเด้อพี่น้องโอ้ย ถอนบ่ได้อะพี่น้อง ถอนบ่ได้ไหมตรงนี้ดอกเห็ดไหม ดอกเห็ดดอกเห็ดพี่น้องดอกเห็ด สะออน สะออนสะออนพี่น้องเอ้ยสะออนอยากฟ้อนอ้อมจักบาทนี่ยังวะ มาเด้อผู้ใดสิมาเก็บซอยจ้ะ ยายนันขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะท่านบ่ บ่เอามีดจิ้มหากมันบ่ขึ้นบัดนี้เพิ่นว่า บ่ให้เห็นมีดเห็นหยังก็เลยว่าอั่น สิบ่อั่น สิบ่ให้พี่น้องเห็นมีดแหมก็เลยสิขออนุญาตนั่งเก็บเก็บแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อ ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สอนน้ำข่อยว่าพี่น้องมาฟ้อนอ้อมจักบาทนะพี่น้องมาผู้ใดฟ้อนเว้นมาฟ้อนให้แหน่ มาฟ้อนให้แหน่ <laughs> คลิปนี้ลาส่ำนี้เด้อจ้าลาไปก่อนจ้าขออนุญาตเก็บเห็ดกันจ้าบ๊ายบาย